ฮึบโว้ คือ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  วันแตกนี่อยู่ตัวนี่ แหม
เอาออกแน่เลย
เดี๋ยวครับ มาหว่านแหครับ มากับทีมงานเมฆนอนน้อยครับนี่ ทีมงานเมฆนอนน้อยเมฆไม่ยอมนอนครับ
ผมบอกว่ากินกินดำกินนั้น
ทีมงานเมฆตัวละบาทครับ
อ๋อเมฆน้อยแต่ร้อย
เมฆนอนน้อย เมฆนอนน้อย
แต่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ คุณจ้อไหมจ๊ะ
มากับเมฆนอนน้อยมาหว่านแหครับ นี่ครับเดี๋ยว
จ้อ
ห้าม
บัวกันน้ำได้
มาเลยครับนี่ วันปลาขาวในข่วงครับ
เห็นเห็นบ่เนี่ยอู้น้ำมันสะสะแล้วนี่
นี่ครับจานพานเลยครับนี่
เห็นบ่ เห็นบ่เยอะเห็นบ่
โอ้ย เห็นแล้วเนาะ
โอ้สุดยอดแล้วนี่
ดีติ้มเหียจานพานอยู่นี่
อ่ะกล่องเอาแฮนี่ไปใกล้แฮตัวนี้
นี่เห็นบ่นี่มันเป็นปลาซิวยังวะเนี่ยมึงแนะนำมันคือปลาซิวมันบ่แม่นเลย
อืมมันพอวานปุ๊บเพิ่ง
วันมันตัวไงเห็นบ่นั่นตัวเฮาได้ได
อืม โอ้ตัวตัวดองดองดอง
โอ้โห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 เมฆนอนน้อย
คือที่นี่ดิ
กล้อง
วันตะก้อง
ไปจ่อได้ประตูมันใหม่เลย
วันบ่ได้วันก็ออกคือเก่า
อากอง กองเฮียกองวันมาได้
นี่เอาขึ้นไปเอาอย่างนี้เนี่ยป้ายานี่
ว่าไปข้างบนเลยเด้อ
นี่ขึ้นมาเอาป้ายา
นี่นี่ปลาหยานี่
บ่บ่บ่สู้ข้างบนนะ
บอกว่าคอยวานอีกเดี๋ยวเดี๋ยววานท่าทางงานอีก
สู้เด้
บ่มันลายแห่งนี้เด้
มันสิหลุดออก
นี่นี่นี่อู้แป้น
เฮ้ยวะยกขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยกยกขันน้ำมา
นี่ครับ ปลาขาวนะครับเนี่ยผมว่าแต่มันเป็นปลาซิวตัวแรก บ่แม่นครับ ปลาขาวครับ
ปลาขาวอยู่ว่ามันเลยเป็นฝูง
โอ้หล่นไปแล้วปลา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 
เอาขึ้นไปขึ้นไปเลยเป็นฝูงหมกใหญ่อยู่เนาะมันเป็นปลาซิวเลย
อยู่แห้งกี่ไรแล้ว
เออที่มันแลน
เอาถูกเมฆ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 
แลนสวนเฮาลูก
เมฆเมฆ
ที่มันแลนสวนเฮาไปพุ่นไหมเป็นฝูงเป็นฝูงอยู่นะ
เดี๋ยวเมียมา เว้ย
แต่มันโมเมนต์ปลาซิวโมเมนต์ปลาซิวเนี่ยวะ
เห็นแนวหน่อยโฮม
เก็บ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 เร็วเร็วเร็ว
อะไรมาถือถุงเย็นสิออก
ไปเก็บพวานอีก
เอ้าเมื่อกี้ถือถุง
เจ็บ
มันไหลดีดิ เต็มจอมปุ๊บเลยไงดอก
กันเอา
พูดขึ้นเต็มจอมเต็มอยู่ดิ
นี่รถนี่รถจะได้ปีกตัวนี้รถป้าตัวนี้รถปีกเสีย
บ่บ่มันปุ๊บเลยไงอู้เหรอ
อาเมกมึงยิ้มใส่กล่องเนี่ย
หน่วย
บอกว่ามึงยิ้มโซ่แขวห้างมึง
บ่ดึก
ยิ้มนี่ล่ะโดมา
บ่
โดป้ามา
เบื่อกล่อง
มันก็ ยกปูใส่กล่องก็ยิ้มเนี่ยตีเออ
บ่สินบ่ตัดด้วย
บ่คือบ่คือพี่อ่ะพี่อ่ะ พี่อ่ะ
เพีย
พี่อ่ะ หากล่องมันบอกคือแล้วกล่องเอ้ามึงบอกภาษาบ้านมึงเนี่ย
ยัง
พี่อ่ะได้ไหมเดี๋ยว พี่ พี่อ่ะเนี่ยตี
ตะวันอยู่นี่เต็มแหเลย
เออมันเรียนสุดไปเป็นฝูงก็เป็นลอยเป็นลอยมันโนแมน
กลับกลับไปอีกได้อีกได้นอน
เออมันโนแมนปลาซิวอย่างวะ
หัวขาดเบิด
โอ้ปวดปวด อามีปวดเราเป็นเด้อเฉพาะเด้อ
โอ้ยมันก่อ
เออ
ดักเลย
ถือน่ะ
ขึ้นยุ่น
ใช่ป่ะ ดี
ถือว่า แต่ฝูงนั่นแม่นอะไรฝูงบางใหญ่ฝูงนั่น
นี่กว่า
ฝูงนั่น
นี่ดีกว่า
มันดีมัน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 ติดเนาะ มันลอยอยู่ มันเบา
โอ้นั่นโดนแม่นอยู่โดน
โอ้หนาเลย
นั่นฝูงใหญ่ฝูงหนาฝูงนั่นแม่น
คืออะไรเนี่ย
อันนี้เต็มเหียอยู่ อืม หลายเติบอยู่นี่
มันเดินไปเบิดบ่ บ่ทางเขาบ่
มันห่างกันฝูงนั่นแม่นเลยล่ะฝูงใหญ่ๆฝูงนั่น
เขาจอมมันถึก
โอ้นั่นตัวเป็นไงเนี่ยเดี๋ยว
เอาว่าเชื่อฟัง
มึงสิจับไปวานต่อเลยเป็นหยัง จับไปวานต่อฝูงฝุ่นฝูงใหญ่เลยน่ะ
มันต้องซิดซิดมันอยู่กัน ไม่ไม่ไม่ ก็ เอาส่วนส่วน มีบ่ได้กินแล้วมือ
ใส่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 อย่างเดียวช่วงนี้
ไปไปไป เมื่อไหร่นะ
โอ้
นี่
ไม่วันต่อเลย
วานต่อเลยจับวานต่อเลยวานในคลองมันเป็นยังไง ยางเป็นยางเป็นหลัดเอาพุงนั่นพุงมันไง
โอ้ยนี่ นี่หัวไป หลุดไปเลย เออ
นี่กันมา ว่ามันเลยไปหอดกูแล้วใกล้เติบ
ว่านมองที่แดงแย่งก็จะมีแล้วเนาะ
เออ มองต้อมอก็มองนั่นน่ะย่างหลายเลย ยางเป็นฝูงลงไปลุกมาอยู่แต่ปลาซิวมาเมียนดี
ขึ้นเฮ้ย
ขึ้นแล้วขึ้นผมใหม่อยู่ด้วยจะขึ้นได้
นี่มาพี่เราพูดเป็นไง
ทำ
ลงแล้วนี่
เออนั่นน่ะลงๆเอาเลยนั่น โอ้
ว้าย
ฝูงเดียวพอเลย
เต็มพอเลยพอเลยพอเลย
พอเลยพอเลยบาดนีพอเลย
ท่านแล้วท่านแล้ว
พอเลย
เต็ม เพื่อไฟเรือ
พี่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 
เพื่อจะไต่
เพียเพียพี่น้องเพีย
อู้ไรอย่างเงี้ย
ไปทางผมเนี่ย
โอ้ย
ตั้งนาน
ไหลอย่างพูด
ฝูงเดียวพอเลยครับนี่
อู้หลังไรอ่ะ โอ้
พอเลยครับฝูงนี่
เห็นเรียนตัวหน่อย
นี่ครับจานพานอยู่นี่นี่
เย็บ ลุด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 หมด
นะ
อยู่ทางไหน
มันมันเขาจ้อมอีกมันเดี๋ยวเอาขึ้นเลย เฮ้ยหลอดออกมาบ่นั่น
บ่มันอยู่ทางไหนไหน
นี่ครับเต็มเลยครับนี่
อู้ยหลายอย่างเดียว้
โอ ย
อย่าไปยกอย่าไปยก อู้เหล่าเอฟ
นี่ครับปลาขาวครับ เพียบเพียบ
หลายพูด เอาเอาไปยังแกน่ะ บ่ได้หรอก อู้ล่ะ บาดนี้เราบอกเลย บอกเลยบาดนี้ บาดนี้บอกเลยหลายอีหลีแบบมันเต็มๆเลยไหม อู้ล่ะ เอฟ บ่ได้
คักคักคัก
เว็บ
โอ้ยเดี๋ยวหอดปลาคอมันละคือ
ได้ป่ะ
ปลาคอก็มีตัวหนึ่งนั่น
นี่ป่ะ
นี่
รถหลังไหนวะ โอ้รู้จำ
มันจะลุดออกมันจะลุดออกเบิด ปลาตะเพียนก็มีอ่ะ
ไปไปไป
ใช่อันนี้ปลาตะเพียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป เชื่อป่ะ เราไปนี่เดี๋ยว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 ละเดี๋ยวละ
ปลาตะเพียนปลาตะเพียนก็มี เออกล่องแหมึงวานน่ะอยู่ได้กล่องมันใส่ไงอยู่เด้ มันใส่ไงแหมึงวานได้กล่องมาเลย มันเอาตัวมันจะมีตัวใหญ่ติดอยู่นั่นล่ะแม่
เอาแต่ยังไง
นักเพลงยางไว้ยางไรเนาะ
อืม
ถูกอยู่
น้อย
เอาไป
ทอด โคเก็ตออกทอด มากระเทียมใส่แซ่บสุด ป่าเลย
เว้ย
นี่ครับ
พอแล้วมั้ยพอแล้วมั้ยเนาะ
ให้ไล่ของมือนี่เด้อพี่น้องให้ไล่
ให้ไรให้ไรตัวหนึงเอียนไงครับ
มันก็ครบมันครบทุกวีนี่ ให้ไล่ครับใส่เป็นโล่ประคอตัวนี้เปียครับเห็นบ่ครับ เห็นบ่นี่
วันนี้โอ้
ใส่เป็นโล่ใส่เป็นโล่ครับ
อะไรกูเป็นยังไงเมียกูเป็นยังไง
ใส่เป็นโล่แล้วครับตัวนี้
คือว่าปล่อยมันเอาปล่อยไว้เดี๋ยวเราไป
เป็นโล่ครับนี่ ใส่เป็นโล่ครับ
อายคนวะ อายคนวะ
บ่มีเหงือกอีหยังว่าตัดใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปปั่นเดี๋ยวไปปั่นนะซะพ่อใหญ่เอา
ปล่อยมันปล่อยมัน มันใหญ่ดอกมันเป็นปลาวันนี้กระเพาะมันแฟบปลา
เก็บไปก่อน
เอาไปโยนเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้จะเอาไปปล่อยนะครับบนบอลไปกินเดิมตัวนี้
เอา เดี๋ยวก่อน
หมดแล้วนะ
น้ำปีห้วยยะ ตักเป็นล้วนๆ
เอาตัวตัวตัวแม่นเลยเนี่ย ฝูงฝูงบักไง
ลงปากเอาเลยทั้งหา
โอ้ฝูงบักไง เต็มแหเลย
ก็บอกว่าเปิดเปิดเปิดบางแห่บอดให้มันแล่นไป
เออได้มัน
เปิดบางแห่มันแล่นไป
แม่นบ่ เฮ้ยตัวนี้ฝูงปลาซิวบ่
ปักปักคือกันคือกันคือกัน ดูน้ำสีแดงหรอวะ มันคือบ่ขาวจริง
ตัวนี้ปลาซิว
บ่คือคือปะปะปะนี่ปะนี่ คือกันคือกันมันเล่นลอสวนหลวกันหมดคือกันคือกัน
เออ
นี่หมดนั่น ปะนิน
อันนี้ปลานิลน้อย
มาพี่ โอ้โหนี่ป่ะ โอ้โหเหี้ย บ่มีตัวแก่ยกตัวหิน
บ่แม่นน้องบน
นี่กับผู้วะ กับผู้ตรงไหน โอ้ยบอกผู้ มันคือผู้ตัวนี้ไปดื้อ
บ่แม่นปลาตะเพียนซ้ำ ปลาซิวตัวนี้
เออเออ ปูทะเลปูทะเล เก็บ ตรงไหน
ปูด้วย
เอาแหขึ้นตัวหมด โมเมนต์โมเมนต์
เอาจับมือ
เอ้ย
ก็คือวัด บ้านหลังหนึ่ง มันเมียนอยู่ เอาสิตรงนี้หนึ่ง
แม่มันต้องขาวเต็มแหเลยคือตัวนั้นมี ตัวนั้นวานขาวเต็มแหเลยอู้อะไร
มันขาวอยู่มันขาวทางทางคุณ
ขาวตั้มอยู่ตรงหุ่น อันนี้ไปเจ้าบุญตัวไอ้ส่วนบุญตัว
เด็ดเด็ด
นี่บอล
วัด วัดแต่สะพานนั่นนำเนาะ
อืม
ไหนเลยล่ะโอ้ดิดที่ใคร กับปูลงมากวคือเขาโอ้ นี่
หอนตีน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 
โอ้เต็มเหียอยู่พี่ไรบ่นั่น
โอ้
โอ
อยู่ในท่อนี่รถเต็มเลยมาทันออกไปเด่น
้ เด้ป้าดูนี่ป้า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 
อันนี้ปลานิน ตัวนี้ อันนี้ปลานินอันนี้ผงปลานิน
เออฟูปนิน ดูนี่
นี่มันมันอยู่ในท่อเต็มเลย
เออโอ้นี่โอ้ยเขาเขาหนึ่งยะ เขาไปละปนินหรือ
นัว
เฮ้ยของกิบ
คือด้วยหุ่นเลย
เขาเปิดลวงในตัวนี่
ลงไปเลยขึ้นยังไง
อันนี้ฝูงปลานิน
เอาแต่หัวทุกปี
นี่มันจะมองใต้ต้นหมอนี่หลาย
เจ็บอยู่แล้วผม
เดี๋ยวผมวันนั้น
ผมต้นหมอเลย อันนี้ปลานินน้อยที่พดเป็นฝูงเลย
เด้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  กูได้เอาผ้านี่มาปูสีกันอยู่นี่วะ ฮะ อืม ปูเนี่ย
นั่นฝูงบางใหญ่นั่นเออนั่นนะฝูงนั่นนะฝูงบางใหญ่เลย
อู้ปูเนี่ย อย่าไปอย่าไปอย่าไปเอาเลย
โอ้
แล้วฝาปูสิงกันอยู่
ย ฝูงนั่นฝูงเดียวพอเลย
มาเร็ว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 
นี่ครับ
พอแล้วพอแล้ว
เอาหมดเพื่อมาปูไงบรรยากาศเหรอวะ
อันนี้ฝูงปลานิลน้อย
อืม
ที่มันแล้วเต็มอยู่นี่
เออนั่นฝูงนั่นนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหมดอู้บริผมมันนี่ มันโหมันเต็มยามันจบอู้ดิดอกท้ายน้ำงามเลย อู้
โอ้สามนี่ก็ได้สามนี่ก็ต้องถอดอย่างนี้เลย
ได้เลย
ดูมันจะเน่าหรือเปล่า
เบิดแล้วพ่อสองคน
ใส่แล้วก็ถอดแต่ บอกกองวานนี้ต้องคุณ กองวานนี้ต้องคุณ
มีเขาส่งฝีมือเอผู้ว่ะยุ่งกึก
เมื่อยแล้วโอ้โหดีดเขาตา
นอนน้อยสิเมฆนอนน้อย
หมิงนอนน้อย
วันพรุ่งนี้นั่น
ใส่กันละ
ฝูงมันยังไงเนาะ
อืมพรุ่งนี้โอเค
มันว่ามัน
อยู่ในมือโทรได้เต็มอยู่ข้างในเต็มอยู่เลย
เดี๋ยวกลับมาปุ๊บมันบอกมาอีกแล้ว
นี่
มันนี่
นั่งยังเสียง
เดี๋ยวมันบ่อนเลยนะ นั่งข้างหลังยังเสียง
นี่เดียงบ่อนฝูงนี่
เดี๋ยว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  นี่นี่นี่เลย แต่จะพัน
เออมันอยู่ใต้บางนี้แล้วนี่
มองมันคน ไม่บ่ได้จะได้สู้เข้าหัวอยู่ มันเหลือ
มันก่อนเนี่ย
คือโรงเรียน
ไหลเลยน้ำติ้ง
เห็นดิเดี๋ยวยะ ม่วนเนี่ยโอ้เต็มอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้เรื่องนี่ไม่ ไม่ก็ไม่ก็เอาเลยหรอวะ
เฮ้ย เล็กก็หนาวคุณมาเตือนมาเลยวะ
เดี๋ยวเงินอะไรกันไป
ผีเนี่ยจะหนาวคุณมาเลย
นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นนั่นนี่บ่อน ฝูงปลานิลนั่นนั่นฝูงปลานิลเอาตัวตัวฝูงบางใหญ่เลยนั่น
มันโกะมันขับ
เอาเลยเลยฝูงบางใหญ่รู้เลย
มันขับพูดอยู่เลย
แต่ว่ามันมีติดอยู่นั่นละ มันจะมีติดอยู่นั่นละ
ติดแล้วเนาะ ลงไปหมดเรื่องอะไรมัน บาดนีพ่อเลยเออ
โอ้ยมอดินเต็มแหอยู่นั่น
แหว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยไปก่อน
ไปเลย เก็บกว่าที่หลอกเนาะ เอามือจุกกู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 
เอาก้อนหินออกมันสิห่าวได้
โอ้ยที่หนอกเนาะ ไปเอาเบี้ยแพงพี่ไป
ให้ติผด
นี่หลีนี่
ให้แยงดักหูโถ
ไอ้เงี้ยครับ
ขุดเขาแล้ว เต็มอยู่เนาะ
มันอยู่ในมือทองใน
สูเขาไปไหนตอนนี้พวกมึงนี่ เต็มจ่อม อืม
อือมาแล้ว
โอ้
โอ้
เต็มจอบแล้วนี่ถ้าเดูหัวเรียกกันลำสางขึ้นมาเลย ถ่ายรูปไหม
อืม
ดู อู้ หลังไปไกลๆกล่องนี่วัวสิ
<laughs>
มันมันหลายดิ เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
ออดอย่า
เดี๋ยวผู้สังเกตกันีมีด้วยอ่ะโอ้ยยิบ
ย บ นี่นี่พี่น้องป๊าดที่โท้
โอ ย หลาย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 ้
โอ ยอย่า ขาดเลยพี่น้องคือบาทนี้ อืม
บางแสงบ่
ป๊าดเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไปแตะเลย
ยีบอย่า
เอออุ้ย ว้าววัน บ่ขี้ต้มเลย บ่ได้ล้างนี่ เอาล้างก็บ่ล้างหรอกเอาเลยล่ะ บ่ล้างนี่จะน้อยนี่
อ่ะ
โอ้ย
วีบ
คักๆเลยวะ
หลายครับ
ได้บ่นะบุญ
ถ้าดูบ่เหลือ
เดือบ่เหลือ
บ่เหลือบ่เหลือ
บ่เหลือ
อุ้ยหลายครับ
อะไรดี เจ้านี่ก็บ่หูบ่เด่น เขาไม่คิดว่า มาแล้ว ทำอะไร